ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณมากมายที่มาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ช่องน้อยๆของน้ำอ้อย คนบ้านๆยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ กินกาแฟแล้วยิ้มว่า ผู้ลางคนสิว่าให้เดะ ยิ้มตลอดล่ะ บ่เคยหน้าบูดให้ผู้ใด ตอบคอมเมนต์อาจสิช้าแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าการเข้าถึงอ้อยมันสิอันนั้นแหน่ประมาณหนึ่ง อ้อยเข้าไปตอบอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้าไปตอบเร็วนะคะ ตอบอยู่แต่ว่าบ่ได้ตอบเร็วถึงขนาดนั้น มันจะได้บ่กี่คอมเมนต์เองเนาะค่ะ เข้าไปตอบอยู่เด้อ เลิฟสอง อิหยังอีกบาดเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้ย เอาภาษาอังกฤษจากบ่น้อบัดนี้เนาะ ฮะ <laughs> อีน้ำอ้อยว่า หึ เอาภาษาอังกฤษมาพี่อ้อยรู้จักบ่น้อบัดนี้เนาะ อ่านบ่ออกเลยนั่น เอ้ยเนาะ <laughs> ไม่เอาปากแกแม่นบ่ อันนี้บ่เอาปากแกแม่นบ่คะ อ๋อ คือเป็นหยังคือเอา บ่เอาปากแกขี้คร้านเอาบ่ โอ้ย หมอกตกสองมื้อแล้ว เย็นอยู่ ที่รักข้อย เจ้านัดกันแม่นบ่ เจ้านัดกันมาแม่นบ่กับที่รักเจ้า มื้อใดเจ้าบ่มานี่ที่รักบ่มาเลยเดะ สงสัยนัดกันแน่นอนน่ะ <laughs> มื้อใดน้องเล็กบ่มาเนี่ย ที่รักข้อยก็หายคือกันเดะ เลิกหนาวแล้วเพิ่นว่า หนาวจั่งใดเย็นอยู่นี่ หมอกตกแรงแรง น้องเล็ก หมอกตก หมอกตกแรงมากเลย สงสัยพี่อ้อยสิได้เลี้ยง อั่น น้ำอ้อยชมธรรมชาติแล้วล่ะ ใกล้สิพอปีแล้ว อีกบ่กี่เดือนก็พอปีแล้ว กรุงเทพร้อนแล้วแม่นบ่ เอ้อ แม่นแล้วกรุงเทพบ่หนาวจักเที่ยดอก หาว่ามีแต่หน้าฝนกับหน้าร้อน อยู่กรุงเทพมีแต่ฝนกับร้อนหลายหลาย แต่ว่าใกล้สิพอปีแล้ว เมษานี่ก็ถึงปีแล้ว เพราะว่าเฮ็ดมาพร้อมกัน ตั้งมาพร้อมกันค่ะ คลิปที่เอา ทำไมเอาไงดี ทำไมอะ ทำไมเอาไง <chuckles> เข้าไปตอบอยู่เด้อ แต่ว่ามันสิช้าแหน่ อ่า ถ้าพี่อ้อยเข้าไปตอบบ่อย แล้วก็ไป คันสิไปเบิ่งคลิป อั่น เพื่อนเพื่อนที่ผ่านมาแล้ว จะไม่เห็นโฆษณา จะปิดกั้น พี่อ้อยก็เลยพยายามไปตอบหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อืม เสียงพิณเสียงคุย อ้าว ตอบแบบ เดี๋ยวพี่อ้อยก็สิไปตอบอยู่ดอกแหม บัดนี้เข้าไปมันสิบ่เห็นโฆษณาแหม พี่อ้อยก็เลย เออ เอาเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยเอาเนาะ ผมเห็นแล้วว่าพี่ไปตอบมัน <chuckles> พี่อ้อยก็พยายามไปตอบอยู่ดอกค่ะ แต่ตอบหลายบ่ได้ เพราะว่าพี่อ้อยตอบแล้วพี่อ้อยกลับแหม กลับไปหาคนที่เขาเจ้าลงคลิปลงหยังซะก่อน เนาะ คนที่บ่เป็น ลงคลิปลงหยังก็นั่น ก็สิเร็วแหน่อยู่ แต่ว่าคันเขาเจ้าลงคลิปลงหยังนำก็สิช้าแหน่ เพราะว่ากลับไปนำ กลับไปเบิ่งคลิปนำ ถ้าลางเที่ยก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ได้ ถ้าลางเที่ยบ่ได้เบิ่งก็ <chuckles> ถ้าเราเม้นซ้ำกันจะเป็นสแปมแม่นบ่ <coughs> จักสิเป็นสแปมหรือบ่เป็นล่ะสแปมล่ะตอนนี้ อืม หนาวเย็น <laughs> เย็นมากๆเลย สิไลฟ์ สิไลฟ์ยาวๆไว้จักหน่อยอยู่ อีก อั่น น้ำอ้อยชมธรรมชาติสิไว้ไลฟ์ยาวๆไว้จักสองมื้อแหม สวัสดีค่ะคุณเอื้อ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัส คุณน้ำอ้อยสวัสดีค่ะ ร้อนร้อนว่าซั้น กินกาแฟบ่หรือร้อน หือ น้องเล็ก ทานกาแฟติคือร้อน ตั้งไว้จักชั่วโมง อั่น <chuckles> เบิ่งแหน่หลายหลายนี่ชั่วโมงหนึ่ง <chuckles> ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า ๆ นี่ ถึงปีหน้าจั่งใด <chuckles> อย่าฟ้าวเถาะถึงปีนี้ล่ะ ให้ถึงปีนี้ล่ะ <chuckles> เพราะว่าบ่ไลฟ์แม่นบ่ น้องเล็ก <chuckles> เออ อย่างซื่อล่ะดี สวัสดีค่ะน้องค่ะพี่เอื้อวายเนาะ <chuckles> จักชื่อหยังบ่รู้ล่ะเนาะ อั่น คุณเอื้อ อ้อยแล้ว อืม ไปนำคลิปน้อง น้องอำก็เลย เป็นบางมื้อที่เขาไปไลฟ์ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยไลฟ์ ใส่แล้วค่ะ ใส่แล้ว อย่าว่าถึงปีหน้าเนาะน้องเล็ก <chuckles> อีกเครื่องหนึ่งน่ะ ใช้สำหรับตัวเองเลย <chuckles> เปิดไว้ตลอดค่ะ บัดนี้สิบ่ เพราะว่าสิเร่งเก็บแล้วแหม ได้เร่งเก็บเป็น อั่น หลักกิโลแล้ว เปิดของเจ้าของไว้ตลอดเลยนั่น <chuckles> ไปหาไผบ่ได้ค่ะช่วงนั้น ผมไม่เอา เอ่อ บัดนี้ก็ อิหยังเกาะ อิหยังประมาณหนึ่งแหละ ไปหาไผบ่ได้ค่ะ ช่องนั้น อันนั้นสำหรับตัวเองแล้ว <chuckles> ขอเวลาอีกจัก สามสี่ เดือน <chuckles> เร่งของเจ้าของแล้วค่ะ เร่งของเจ้าของเลยเดินบ่ได้แล้วอีกเครื่องหนึ่ง อืม สวัสดีค่ะสาวนิด สวัสดีนะคะ เป็นจั่งใดสาวนิด อย่าว่าพี่น้ำอ้อยไว้อายุส่ำกันนี่ล่ะมั้ง <chuckles> แม่นบ่ เออ สาวนิด อย่าว่า อย่าว่านั่นเถาะเว้ย อายุประมาณเดียว ไล่ ๆ กันนี่ล่ะ คันไอ้สาว อ่า สาวประคำอะ สาวถากับ ลื่นอ้อยอยู่บ่กี่เดือนนึงมั้ง บ่าวเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่โอ น้ำอ้อย สวัสดีเช่นกันนะคะพี่ สวัสดีพี่สาวนิดด้วยนะครับ สาวนิดสวัสดีค่ะนะคะ จากคุณเอื้อ ขอบคุณหลายๆนะคะบ่าวเล็ก อืม <chuckles> แม่นบ่ ไล่ๆกันนั่นล่ะ <chuckles> สวัสดี อันสาวนิดจ้านะคะ สาวนิดป้ายเนาะค่ะ จากน้องเล็กนะคะ บ่าวเล็กบัดดีจ้าเนาะค่ะ อาจสิไล่ๆกันเบิดนั่นล่ะค่ะ มันบ่แตกต่างกันหลายดอก แต่ว่าหน้าหั้นเฒ่ากว่าหมู่ติ <laughs> สาวบ้านนอกจั่งซี้ล่ะ <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั้น แต่ก่อน แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อน แต่ก่อนค่ะ แต่ก่อนค่ะ แต่ตอนนี้มันบ่ได้เฮ็ดซื่อซื่อนี่ล่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดงานหนักแต่น้อย <laughs> คำอะไรเนาะ คำว่าหน้า หน้าเฒ่านี่ล่ะ เฒ่าคือกันเนาะ ถามว่า ถามมัน อั่น คำเจ้าของนี่ล่ะว่าหน้าเฒ่านี่ล่ะ <laughs> ก็เข้าห้าสิบสองเนาะ เข้าห้าสิบสองค่ะ ห้าสิบเอ็ดผ่านไปแล้ว ห้าสิบสองเข้ามาแล้ว อืม เฒ่าอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> มาสาว สาวนิดน่าสิผ่านเนาะ หน้าตรงไหนระเบียยังยัง <laughs> โอ้ย สิให้รับไวแท้ เกิดมื้อวานนี้พัดสิว่าเดะตอนนี้ ตอนว่ารับเบี้ยนี่ก็ว่าเกิดเมื่อวานนี้เดะ <laughs> ตื่นขึ้นมานี่บ่ นี่นะ บ่ได้ล้างหน้าบ่ได้หยังเดะน้องนิด อืม <laughs> แฟนเก่าบ่เอาดอกว่าซั้น <laughs> น้องอ้อมแม่นบ่เนี่ย <laughs> พี่อ้อย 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 อา นิดอ่อนกว่าอยู่นิด อ๋อ <laughs> ห้าสิบแม่นบ่ <laughs> อ้าว อายุ อั่น อายุนั้นน่ะคิดว่า เอาเฒ่าสิว่าซั้น หนาว ๆ ๆ หนาวคือกันล่ะดอกอ้อมเอ๊ย หนาว ๆ ๆ แล้วทำไมเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ เปลี่ยนใส่เขาเจ้าบ่ <laughs> เปลี่ยนใส่เขาเจ้าตินั่นน่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่อะ แฟนเก่าบ่เอาดอกสวัสดี <laughs> น้องนิ เออ เอาเป็นน้องกัน เป็นน้องซั้นนะ <laughs> อ้าว โอ๊ย พี่อ้อยส่วนมากพี่อ้อยเดินตามคลิปเด้อค่ะ คันไปเบิ่งผู้ใดมื้อหนึ่งแล้วบัดนี้ ไล่ ๆ ๆ มาโลดตั่วคลิป <laughs> ผู้ใดลงคลิปไหน <laughs> เออ ไล่ ๆ มาโลดตั่วเนี่ย แฟนพี่นับอ้อยสวัสดีว่าซั้น บ่แม่น <laughs> เขาเจ้าหาว่าข้อยไปมักแฟน อ่า เขาเจ้าไปหยอก เขาหลายว่าซั้น เซาเว้า ไปเซาเว้านำเขา สวัสดีเด้อ อ่า รวมเด้อ หนาวว่าซั้น มารวมกันเด้อหนาวอะ อ้าว สาวนิด อั่น ถึงหรือยังสาวนิด ครบหรือยังคะ หือ อ่า สาวนิดครบหรือยัง อืม เดี๋ยวสองรอบจั่งสิครบสามแม่นบ่ เอาค่ะ สู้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  ข้อยบ่ได้มาหลายมื้อคายาก เอ้า พี่อ้อยก็บ่ได้ไปหาคือกันตั่ว เห็น เห็นแต่คลิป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 คือกัน ส่วนมากก็ไปนำคลิปนำคลิปคลิป เดี๋ยวสิเอาน้ำอ้อยชมธรรมชาติขึ้นโดนโดนไว้จักหน่อยอยู่ เดือนใดบุนี่ <laughs> มันขึ้นโดนบ่ได้ดอกเครื่องนั้นมันร้อน เออ มันสิยามหนาวก็ช่างร้อนค่ะ ร้อนร้อนร้อน ได้ชั่วโมงเดียวคือเก่าหั้นล่ะ คุณเอื้อสวัสดีค่ะ น้องค่ะจาก อั่น แฟนเขาบ่เอาดอกพู้นน่ะ น้องอ้อยว่า สวัสดีค่ะพี่ดูด บู๊ให้กาแฟสามแก้วกินแล้วหลับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ็ดก็บ่ได้มาหาพี่อ้อยโดนแล้วคือกัน บ่ได้ไปหาน้องนิดคือกันนั่นล่ะค่ะ <laughs> ทำไรสำลีพี่อ้อย อ้อยเพิ่งขึ้นน่ะ น้ำอ้อยชมธรรมชาติน่ะ เพิ่ง บ่แม่น บ่แม่นไลฟ์เต็มที่เดะค่ะ บ่ได้ไลฟ์เต็มที่เด้อ น้ำอ้อยชมธรรมชาติก็ไปเรื่อยเรื่อย <laughs> เปิดให้เจ้าของเอาเด้อ อีกเครื่องหนึ่งไปหาไผบ่ได้ค่ะ <laughs> อยู่หั้นล่ะ แม่ดุษณีสวัสดีเนาะค่ะ จอบแป๊บน้ำอ้อยจ้า ขอบคุณนะคะ บัดนี้เฮ็ดสองช่องก็สิบ่มีเวลา ฝากเจ้าบ้านทักแทนทุกคำทุก ทุกทักเด้อ เป็นแม่บ้านทำหน้าที่อีก อยู่อีกเครื่องหนึ่งว่าซั้น ตามสบายเด้อค่ะ ตามสบาย ครีเอเตอร์ <laughs> อ่า คุณดุษฎีสปาชาแนลสวัสดีค่ะนะคะ จาก อั่น เอ่อ สาวนิด อันนั้นเพิ่นก็เป็นคนพู้นค่ะ ทางอิหยังเกาะ ทางเลิง โอ้ ทางยโสธร เอ่อ อิหยังเกาะ <laughs> บัดสิว่า อัน อันพี่ดุจนะเพิ่นอยู่ฟากเลิงไปพู้นนะ พี่อ้อยเปิดไว้โดนแล้วเดะเครื่องนั้นน่ะ เปิดพร้อมกันเลย เปิดก่อนอีกด้วย แต่ว่าเครื่องนั้นมันร้อนบัดพี่อ้อยบ่ขึ้นไลฟ์แหม พี่อ้อยบ่ขึ้นไลฟ์บ่ขึ้นหยัง บัดทีนี้มันสิฮอดปีแล้วค่ะ พี่อ้อยก็ เราก็สิ เราก็สิลงคลิปหว่างผ่านผ่านมานี่ล่ะ หว่างเดือนกว่ากว่าเลยลงเลย สวัสดีค่ะสาวนุชนะ อ่า จ๊ะเอ๋พี่นุช ไม่ได้มาหานานแล้วคือกันค่ะ เป็นจั่งใดคะ ใกล้สิผ่านกันเบิดแล้วเนาะ เอาสู้ๆกันไปเด้อค่ะ น้องนิดคนสวยนะคะ น้องนิดคนสวยอยู่แล้วนะ คือบ่ต้องค่า คือบ่ตั้ง บ่ตั้ง บ่ตั้งไลฟ์ไว้บ่ ตั้งอิหยัง ข้อยทำช่องเดียวกับ <laughs> การ เฮ็ดไปซั้นล่ะ เฮ็ดไปซั้นล่ะ อืม นะคะ เฮ็ดไปซั้นล่ะ บ่มีอิหยังมากมาย บ่มีอะไรในกอไผ่ดอก <laughs> เฮ็ดไปไว้ซั้นล่ะ เฮ็ดไปไว้ซั้นล่ะ เห็นบ่คลิปน่ะ โดนโดนจั่งลง ลงเที่ยหนึ่งเดะ บ้านมีห้าหลังคาใหญ่อันเดียว บ่ สาวนุชนี่แม่นบ่ <laughs> สาวนุชนี่แฟนเขาบ่เอาดอก สวัสดี อั่น จั่ง อั่น จั่งรุ่นเดียวกับพี่อ้อยแม่นบ่ อืม แฟนเขาบ่เอาดอก อ่า สาวนุชทักทายเด้อค่ะเด้อ อายุเดียวกันไง อั่น อยู่ อยู่ อั่น ส่ำกันแม่นบ่ สาวนุช อืม สาวนุชสวัสดีจ้าเนาะค่ะ จากน้องอ้อม อืม หาหยอกทั่วทีปทั่วแดนแล้วเห็นบ่เอาไปเอามา เห็นแล้วตั้งแต่แรกแรกพู้น มาเสิร์ฟเสิร์ฟ เอ้ย โอ๊ย บ่อยากเว้านำ เดี๋ยวสิไปหาว่า <laughs> บ่เอาไผทั้งนั้นล่ะผู้ใดอะ อยู่คนเดียวสำบายใจ <laughs> เนาะ เราอยู่คนเดียวได้มาหลายปีแล้ว อยู่คนเดียวต่อไปสิเป็นหยัง แม่นบ่ <laughs> น เออ เฮ็ดหลายช่องหลายมันก็ยากหลายช่องนั่นล่ะ น้องอ้อม <laughs> แต่ว่านั้นบ่ค่อย บ่ค่อยปานใดดอก แต่ก่อนแฮ่งอาทิตย์หนึ่งลงเที่ยหนึ่งเดะค่ะ ก่อนสิ นั่นน่ะ ก่อนนั้น บัดนี้สิผ่านอาทิตย์หนึ่งลงเที่ยหนึ่งเดะ บ่ได้สินั่นว่าซั้น โดนโดนจั่งขึ้นไลฟ์เที่ยหนึ่ง เดือนหนึ่งจั่งขึ้นไลฟ์เที่ยหนึ่ง อันนี้คือกันผ่านมา ไปนั่นก็คือกัน โดนโดนจั่งไลฟ์เที่ยหนึ่งก็ไลฟ์ก็บ่เที่ยเทื่อละสามสิบนาทีค่ะ อืม สามสิบนาที ยี่สิบนาที ผู้ใดมาทันจั่งทัน ผู้ใดบ่ทันก็แล้วไปเนาะค่ะ เอาขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ คนที่ยังบ่ทันได้ผ่าน คนที่ผ่านแล้วแล้วก็สู้ๆกันไปค่ะ สู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ บ่ว่าแต่การหุงข้าวให้กินแล้ว ต้องเฮ็ดทุกอย่างแล้ววะ <laughs> รับผิดชอบเจ้าของก็พอแรงแล้ว เนาะน้องเล็ก ปานนั้นว่าน้องเล็กว่าบ่เอาดอก น้อง น้องเล็กเลิฟเก้า ปานนั้นน้องเล็กว่าบ่เอาดอกว่าซั้น หาให้แหน่น้องเล็กเพิ่นว่า กดเลิฟให้ขอบคุณหลายๆ โอ๊ย เลิฟเท่าใดก็ช่างมันเถาะ บ่ได้ซีเรียสในการเลิฟดอก <laughs> เนาะน้องเล็ก <laughs> หาแค่งานส่งแค่นั้นล่ะ <laughs> ตอนนี้มันบ่อิหยังมากมายเนาะ ตอนนี้เร่ง เร่งน้ำอ้อยชมธรรมชาติซื่อซื่อ บ่าวเอส แม่อ้อย บายครับผม ไปแล้ว อ้าว เป็นหยังคือไปไว <laughs> มากดเริ่มให้ซื่อๆนะ น้องเล็กสวัส สวัสดีมีสุขครับ เออ บ่าวเอสขอบคุณหลายๆนะคะบ่าวเอส โอ้ บ่าวแอด <laughs> บ่าวเอสว่าซั่นอีกแล้ว อ้อยก็เลย แม่อ้อยก็เลย แฟนเก่าบ่เอา แฟนเก่าบ่เอาดอก สวัสดีมีสุขครับนะคะ บ่าวแอดนี่ ประสบการณ์การไผ อันถ้าเฮ็ดโดนมาแฮ่งประสบการณ์หลายค่ะนะคะ บ่าวแอดสวัสดีเนาะค่ะ แฟนเก่าบ่เอาดอก พี่บ่าวแอดสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะพี่บ่าวแอด ที่ไปส่งกำลังแรงใจ เอาบ่าวแอดนี่ ใจอีหลีค่ะ ก็ไปเป็นกำลังใจให้หลายๆบ้าน พี่อ้อยบ่ได้ไปโดนแล้วเดะนี่ หลายมื้อแล้ว พี่อ้อยยากเฮ็ดสองช่องน่ะบ่าวแอด พี่สาวนุช <laughs> ไปเฮ็ดไปอันแซ่บสวัสดีมีสุขค่ะ พี่สาวนิดสวัสดีมีสุขครับเนาะ เฮ็ดหลายช่องหลายก็จั่งซี้ล่ะยาก <laughs> ช่องหลายบ้าน โอ๊ย บ่าวแอดชอบเวลาอะไรอะ นั่น ไปเบิ่งไปเบิดแม่นบ่ ฮะ อัน อัน น้องเล็กไปเบิดซุบ้านแม่นบ่ <laughs> พี่ดุษฎา เอ่อ นี่สปาชาแนลบายครับผมเนาะค่ะ <coughs> ไปแอบดู <chuckles> บางทีก็ไปแอบกดไลก์ให้แม่นบ่ คือกันคักเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลย <chuckles> คือกันคักเนาะว่าไปหาแอบเบิ่ง <chuckles> ว่าบ่ได้ไปก็แอบเบิ่งข้างบนนี่กดไลก์ก็หนี ว่าซั้น สักพักหนึ่งก็ อ๋อ จ้ะ ขอบ เอ่อ ขอบใจหลาย ๆ จ้ะ นี่เติมหลังคาให้แล้วเด้อ ขอบใจมากนะคะ พี่อ้อยว่าไปเติมเบิดแล้วล่ะ เนาะค่ะ <chuckles> เพิ่งมาจากบ้าน เบะ อั่น พี่สาวนี่เพิ่งลงเวทีแม่นบ่ เช้านี้แล้วตั้งไว้ยามคืนบ่ น้องลีสวัสดีค่ะเนาะค่ะ จากสาวนิดเนาะค่ะ ครับ เอ่อ สาวนิดวายเนาะค่ะ เลิฟสิบครับผมค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ นะคะ ยี่สิบห้า นาที อีก สอง นาทีอ้อยก็ลงแล้วเด้อค่ะ พี่อ้อยก็ลงแล้ว <chuckles> จอบฟังนะครับ <chuckles> แต่งตัวไปทำงานก่อนค่ะว่าซั้น เนาะค่ะ ไป ผมมาแต่กรีดยาง ขยันเนาะ ขยันเนาะบ่าวแอด <chuckles> ลงก่อไฟผิงว่าซั้น <chuckles> บ่ล่ะ <chuckles> บ่าวแอดบวกหนึ่งครับนะคะ จากบ่าวเล็ก จากอันน้องเล็กเด้อค่ะเด้อ ยายส้ม สวัสดีค่ะ ไผมาใหม่ก็ขอ อั่น ฝาก อั่น คอมเมนต์ไว้หลังบ้านได้เด้อค่ะ ไปตอบช้าตอบเร็วก็ขอโทษขอ <chuckles> ถ้าตอบช้าแหน่ก็ขอโทษเด้อค่ะ ยายส้มสวัสดีมีสุขครับเนาะค่ะ จากบ่าวแอด ค่ะ <coughs> เฮ็ดเพิ่งเติมหลังคา นึกว่าพี่อ้อย ถ้าเป็นบ้านเดียว <laughs> พี่อ้อยเติมให้แต่โดนแล้วล่ะ พี่น้ำอ้อยยะ อิหยังผมง่วงอะ อันหัวเราะก็สิผมก็ง่วง โอ๊ย กินกาแฟแล้วไปน้องเล็ก อะ ทานกาแฟหรือยัง <coughs> อืม ยังตามเวลาเลย ตั้งไว้เลยค่ะ ตั้งไว้เลย <chuckles> พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก <laughs> ซั้นแหล้ว เจ้าจะพิมพ์ผึ ผิด พิมพ์ พิ พิมพ์ถูกเด้อค่ะ อั่น เพื่อนใหม่ อั่น ฝากคอมเมนต์ไว้หลังบ้านได้เด้อค่ะเด้อ นะคะ กินแล้วครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวอ้อยตามไปเด้อค่ะเด้อ ตาม เพราะว่าสิตามช้าแหน่ดอก มื้อสองมื้อจั่งตาม แต่ อั่น บ่เห็นคลิปเพิ่นดอกว่าค่ะ มันเราก็สิเฮ็ดบ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากไว้ได้ ไปหาได้ค่ะ คำลอยหอยสดชื่น <laughs> สวัสดีค่ะ ก็ผู้ใดเนาะบัดนี้ <laughs> กำลังกินอยู่ค่ะ นี่กินกาแฟดำจ้ะ อ๋อค่ะ คำลอยหอยสดชื่นไผเนาะค่ะเนาะ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เด้อ <laughs> แต่ว่าคุ้นๆดอกนี่ คุ้นๆอยู่ดอกผู้ใดดุนี่ <laughs> ฮะ อ้ายใดนี่ อ้ายใดมา ฮะ อ้ายใดคะ อ่า <laughs> แม่ใหญ่สีดากแดง จะแม่นมิ อั่น เอาช่องใดบัดนี้ อือ ช่องผู้ใดคะ ช่องผู้ใดคะ <laughs> หัวเราะมาแต่ไกลจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ไปใน ในใดก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิเปิดให้เด้อค่ะ เฮ็ด แต่ก่อนสิเฮ็ดช่องเดียวล่ะ ไปแล้วพี่จ้ะ แม่ใหญ่สีดากแดง เอาคือว่าจั่งซั้น เอาบ๊ายบายนะคะทุกคน อ้อยก็สิลงแล้วค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อ่า ขอบคุณอั่น สาวภูธรเนาะค่ะ ขอบคุณสาวนิดเนาะค่ะ ขอบคุณอั่นคุณอ้ำนะคะ ขอบคุณคุณเอื้อนะคะ ขอบคุณบ่าวเล็กนะคะ ขอบคุณพี่ดุษณีนะคะ ขอบคุณอาสาวนุชนะคะ บ่าวแอดนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะ เดินทางไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ